กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกัน คือเก่าเหมือนเดิมครับกับแอดวิไลครับ อ่าช่วงบ่ายๆนะครับของวันที่ มื้อนี้ยี่สิบห้านะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ อ่าวันที่ยี่สิบห้าตุลาคม อ่าเป็นวันศุกร์สนุกสนาน อ่าถ้าภาษาอีสานภาษาบ้านๆแอดวิไลก็เอิ้นว่า อ่าวันศุกร์หรือว่าวันเสาร์หน่อยนะครับ <laughs> เป็นวันเสาร์หน่อยครับมื้อนี้นะครับ อ่าเป็นวันศุกร์นะครับ อ่า วันศุกร์ท้ายสุดสัปดาห์นะครับของการทำงานของมนุษย์เงินเดือนนะครับเสาร์อาทิตย์พักผ่อนกัน อ่าช่วงนี้ก็ทางโรงเรียนนะครับทางบ้านแอดวิไลก็ปิดเทอมหน่อยนะครับตอนนี้ อ่าน้องออสการ์น้องผู้ผา ก็ปิดเทอมนะครับก็คงเปิดเรียนหนึ่งพฤศจิกายนนะครับ อ่าสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็คือมือวันหวยออกเปิดเทอมนะครับ อ่า ก็คือจะ อ่าตอนนี้นะครับก็น้องออสการ์ก็มาเลี้ยงควาย นะครับเลี้ยงน้องควายอยู่ทงหน้านะครับ กับพ่อได้งานแน่ ปิดเทอมนะครับแต่ว่าน้องผู้พาไป อ่าอยู่น้ำ อ่าชบาผ้ารวยน้ำแม่เพิ่นอยู่ทั้งเมืองปทุมนะครับ เอาครับเรื่องของตัวเลขแนวทางครับมาช่วงบ่ายๆนี่แอดวิไลครับมีตัวเลขแนวทางครับมาฝากกันนะครับเป็นแนวทางของคุณแม่เกสรนะครับ หลักสิบล่างแม่นๆนะครับคุณแม่ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับเป็นหลักสิบล่างอย่างเดียว ย้ำว่าเป็นหลักสิบนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่ ผู้ใดที่มีหลักหน่วยแม่นๆเตรียมไว้เลยนะครับเตรียมไว้เลยนะครับ อ่าประกบใส่กับเลขหลักสิบล่างแม่นๆของคุณแม่เกสรเลยนะครับเป็นล่างนะครับ อาจจะมีตัวใดแน่นั่นนะครับ เดี๋ยวได้เบิ่งกันแน่นอนได้เห็นกันแน่นอนนะครับ อ่าของคุณแม่เกสรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนี่เฮาปล่อยไปเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับก็คือเอาง่ายๆคือเป็นชุดบน นะครับคุณแม่ยืนหลักร้อย อ่าหลักร้อย อ่าหลักสิบหลักหน่วยมาให้เลยนะครับก็คือชุดบนปล่อยไปแล้วหลักร้อยศูนย์กับสามนะครับคุณพ่อคุณแม่ศูนย์กับสาม หลักสิบบนนะครับเก้าศูนย์หนึ่ง หลักหน่วยก็คือเก้ากับหนึ่งถือว่าชนกันแนวทางบ่หลายชุดนะครับ อ่าถือว่า ปล่อยไปแล้วนะครับนั่นเป็นชุดบนหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยของคุณแม่เกสร อ่ามื้อนี้เฮามาเอาหลักสิบล่างแม่นๆนะครับย้ำว่าเป็นหลักสิบ เตรียมไปเลยนะครับหลักหน่วยแม่นๆจากสำนักใดแน่ เตรียมประกบใส่กับ หลักสิบล่างแม่นๆของคุณแม่เกสรเลยนะครับ อ่าเรื่องของตัวเลขแนวทางครับตอนนี้ก็ถือว่าเข้าสู่โค้งสุดท้ายกันแล้วนะครับเพราะว่ายี่สิบห้าแล้วนะครับอีกสี่ห้าวัน ประมาณนี้นะครับแนวทางกับรัฐบาลก็จะประกาศผล อ่าล่อสุดสรุปโค้งสุดท้ายกัน อ่ามี เอฟ ซี อ่าคอมเมนต์บอกมาว่าให้ คุณพ่อติดตามโค้งสุดท้ายทุกสำนักให้ อ่าเนิ่นๆเนี่ยเด้อคุณพ่อเพราะว่า เอาไงสรุปใกล้เกินไปหลาย อ่าคุณพ่อคุณแม่ก็หาตัวเลขแนวทางบ่ทันครับอันนี้ก็แม่นความจริงนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไล จะเร่ง ให้นะครับเร่งให้เสี้ยนต่างๆที่ยังบ่สรุป เร่งสรุปมาให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ให้ท่านนะครับ เอาละก็สำหรับตัวเลขแนวทางอีกสำนักหนึ่งที่ เอฟ ซี ล่อค่อยถามหากันหลาย นะครับนั่นก็คือชุดสามตัวบนของแม่นิดกทม อ่าตอนนี้คุณแม่กำลังคำนวณสูตรอยู่นะครับหวังว่าคงจะได้บ่โดนบ่นานนะครับ ได้ติดตามกันแน่นอน เพราะว่าเวลาเฮาก็ยังอยู่อีก สี่ห้า วันอยู่นะครับเพราะว่าคุณแม่ก็ติดธุระอยู่นะครับ อ่าช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาคุณแม่ก็กลับมา อ่าสระบุรีนะครับอ่าเพราะว่าคุณแม่เพิ่นเป็นคน อ่าจังหวัดสระบุรีนะครับแต่ว่า อ่าคุณพ่อคุณแม่เพิ่นได้ไปอยู่กับอ่าลูกสาวอยู่ในเมืองกรุงเทพนะครับ กลับมาสระบุรีก็เลย เพิ่งจะกลับกรุงเทพนะครับแล้วก็คุณแม่ก็ติดธุระอยู่ตอนนี้พูดคุยกับคุณแม่อยู่นะครับคุณแม่ว่าได้แน่นอนนะครับสุดสามตัวบนนะครับได้แน่นอนนะครับ อ่าเดี๋ยวก็คงบ่เกินวันสองวันนี้ได้แน่นอนนะครับอ่าใจเย็นๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่รอสุดสามตัวบนของแม่นิดกทม แอดวิไลขอแจ้งข่าวให้ทราบนะครับ เอามาในคลิปนี้นะครับเตรียมสมุดปากกากันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อาการทำคลิปสดนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็จะประมาณนี้นะครับก็ต้องมีการพูดคุยกันไปนํนะครับ เพราะว่ากว่าจะได้แปดนาทีนะครับบ่ธรรมดาเด้อคุณพ่อคุณแม่ อ่าเวลาแปดนาทีนี่บ่ธรรมดาอีหลีนะครับ อ่า เบ้าจนปากเฝ้า <laughs> นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ อ่าคำว่าปากเฝ้าอ่า อืม เอฟ ซี บางท่านอ่า แบบแม่นิดกทมนี่จะฟังไม่รู้เรื่องแหละ อะไรคือปากฝ่าว อืมเบ้าจนเมื่อยปากนะครับ เอาง่ายๆเบ้าจนเมื่อยปากนะครับแปดนาทีนี่ถ้าเฮาบ่ได้สัมผัสสดๆนะครับ เอาครับมาเบิ่งน้ำกันนะครับตัวเลขแนวทางของ อ่าแม่ เกสรหลักสิบล่างแม่นๆย้ำว่าเป็นหลักสิบล่างนะครับ อ่ามาเบิ่งน้ำกันใส่เวลาบ่โดนเพราะว่าแนวทางบ่หลายตัวนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยนะครับหลักสิบล่างแม่นๆนะครับ อ่าผู้มักผู้ชอบนะครับ เตรียมสมุดปากกากันเลย อ่าผ้าเขียนนะครับนี่ครับพูดคุยกันมานี่เพิ่งได้ห้านาทีกว่าๆนะครับ บ่ธรรมดาอีหลีนะครับ อ่ะหลักสิบล่างแม่เกสรหนึ่งพฤศจิกายนได้มาที่ เป็นเลขเลี่ยงนะครับคำว่าเลขเลี่ยงก็คือเลขต่อเนื่องกันเลขเลี่ยงก็คือได้มาที่ สี่ห้าหก นี่เขาเรียกเลขเลขเลี่ยงนะครับสี่ ห้า หก ย้ำว่าเป็นหลักสิบล่างนะครับ เบิ้งสคริปต์ให้ดีแอดวิไลเขียนบอกชัดเจนหลักสิบล่างแม่นๆนะครับ อ่าสี่ห้าหกนะครับเอา คุณพ่อคุณแม่มีหลักหน่วยแม่นๆ มักชอบตัวใดระหว่างสี่กับห้ากับหก อ่าแม่มั่นใจว่ามาให้เห็นแน่นอนคุณพ่อวิไลนะครับสี่ห้าหก หลักสิบนะครับย้ำว่าเป็นหลักสิบ อ่า โอเคนะครับคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลยสี่ห้าหก หลักสิบล่างแม่นๆนะครับ ของแม่เกสร หนึ่งพฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอาสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับที่แอดวิไลบอกนะครับเฮาติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับฝากแชร์ออกไปเด้อคุณพ่อคุณแม่ฝากแชร์ออกไปแต่ละคลิปให้กำลังแรงใจกันแอดวิไลก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ทุกยอดไลค์ยอดแชร์ เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศก็มีนะครับทางออสเตรเลียนะครับเพิ่นคอมเมนต์มา อ่าถามข่าวถามข่าวแอดวิไลอยู่ นะครับคือฮอดบ้านฮอดซองโอ้คุณพ่อวิไลนะครับ อ่า เพิ่นก็ว่าคุณพ่อวิไลขยันขันแข็ง อ่าอยู่น้ำปลาอย่างธรรมศาสตร์ดี ครับกะความสุขเฮาคนเฮากะมีหลายแบบครับอ่าอยู่ไสกะฮักแพงแบ่งปัน นะครับคนไทยเฮาบ่ว่าจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดน นะครับหลายอยู่นะครับ เอฟ ซี นะครับว่าจะเป็นเกาหลีไต้หวันนะครับฮ่องกง แถวโซนทั้งอ่ายุโรปก็มีคือกันนะครับ อ่าขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับอิสราเอลก็มี แต่ก็ลูกๆหลานๆของแอดวิไลก็ไปทำงานอยู่ทางอิสราเอลก็หลายนะครับเกาหลีก็มี เกาหลีนี่ก็หลายเลยนะครับอ่าลูกๆหลานๆของแอดวิไลเองนะครับ อ่ะจะได้กะ ผู้อยู่ต่างแดนนะครับทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับไปทำมาหาเงินกะให้โชคให้หมาน ให้ได้เงินได้ทองมาสร้างครอบสร้างครัวให้เจริญก้าวหน้านะครับคนเฮานะครับอยู่ร่วมสังคมกับธรรมดาครับขอให้ได้มีอยู่มีกิน ได้กินแล้วเฮาก็ได้ท่านได้ทำบุญก็โอเคแล้วนะครับไม่ถึงกับรวยอู้ฟู่ เฮาก็มีความสุขได้นะครับความสุขอยู่ที่ตัวเราทำนะครับเอาสุดท้ายแอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับ จากในก็ขอให้ตัวเลขแนวทางของคุณแม่เกสรหลักสิบล่างแม่นๆมานะครับสี่ห้าหก เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ